สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาอธิบายวิธีการถักหมวกใบนี้นะคะ หมวกใบนี้นะคะถักด้วยไหม อันนี้นะคะไหมยี่ห้อ NP Fashion นะคะม้วนหนึ่งมันจะมี200 กรัมนะที่ซื้อมาร้านนี้นะคะราคา110 บาทนะคะนี่ถักไปแล้วนะถักได้หมวกมา1ใบแล้วยังเหลือไหมอีกปริมาณ น่าจะเกินครึ่งนะคะจริงๆหมวกใบนี้น่าจะใช้ไม่ถึงครึ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็เข็มนะคะใช้เข็มขนาด 5.0 มิลนะ มา ดูว่าถักขึ้นมายังไงนะคะ เริ่มด้วยทำ Magic Ring นะแล้วก็ถักพอ1คอ12ครั้งนะคะก็จะได้รอบแรกออกมาทีนี้รอบที่2นะคะก็จะถัก ตัว V นะ ก็คือทุกรอบนะจะเริ่มต้นด้วยโซ่3นะคะแล้วก็รอบที่2ขึ้นโซ่3เสร็จแล้วก็ถัก V ทุกหลักเลยนะ จากนั้นนะคะพอรอบที่3เดี๋ยวหา ไอ้ นี่ นะคะนี่นะเห็นไหมมันก็จะมีเป็นเส้น นะเป็นเส้นโซ่3ของทุกรอบนะคะ พอเราโซ่3เสร็จใช่ไหมเราก็ถัก ตัว V นะคะทุกหลักเลยจนครบรอบพอรอบที่3เราก็ขึ้นด้วยโซ่3นะคะคราวนี้นะเราจะถักเป็นแพทเทิร์นกากบาทนะคะคือเราจะถักพอ1คอเนี่ยหลักหน้าก่อนนะพอได้มาแล้วก็มาถัก พอ1คอ ด้านหลักหลังนะคะมันก็จะได้เป็นลายกากบาทมานะ แล้ว จากนั้นนะคะพอ หลักต่อมาเนี่ยเราจะถักพันอ้อมหลังนะถักพอ1คอแบบพันอ้อมหลัง2หลัก แล้วก็ถักลายกากบาทอีกนะคะก็อย่างนี้ไปจนครบรอบนะ ทีนี้พอรอบที่4ก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3อีกนะคะแล้วก็ถักพอ1คอลงไปในช่องเห็นไหม ว่านี่มัน ลายมันมาถึงตรงนี้เลย เราจะไม่ถักลงไป ในช่องโซ่นะคะแต่ว่าเราจะถักลงไปในนี่เลย ถักลงไปในช่องนี้เลยนะ พอ1คอนะคะแล้วก็มาถักลายกากบาท จากนั้นนะคะก็ถักพอ1คอลงไปในช่อง ใหญ่ๆนี้อีกนะคะ พอมาถึงตรงหลักที่เราพันอ้อมหลังนะคะเห็นไหมว่ามันจะเป็นพันอ้อมหลังไปหมดเลยนะพอถึงหลักตรงนี้เราก็พันอ้อมหลัง2หลักนะคะ จากนั้นเราก็พอ1คอลงไปในช่องใหญ่แล้วก็ลายกากบาทพอ1คอลงไปในช่องใหญ่นะแล้วก็มาเจอเป็นตัวพันอ้อมหลัง อันนี้ก็เป็นอันสำเร็จรอบที่1 2 3 4พอรอบที่5นะรอบที่5อันนี้ก็เหมือนเดิม ขึ้นต้นด้วยโซ่3จากนั้นนะคะเราก็ถัก ลงไปในพอ1คอลงไปในช่องใหญ่ๆเนี่ย2ครั้งเห็นไหม เหมือนเป็นการถัก V นะลงไปในช่องใหญ่ไม่ใช่ช่องโซ่นะคะ แล้วก็ถัก ลายกากบาท แล้วถัก V ลงไปในช่องใหญ่ นะพอมาถึงหลักที่พันอ้อมหลังก็ถักพันอ้อมหลัง2หลักนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปจนครบรอบพอรอบที่6เริ่มต้นด้วยโซ่3นะคะทีนี้เราจะถัก ลายกากบาทเนี่ย3ตัว ก็มาเจอ พันอ้อมหลัง2หลักนะก็จะเป็นอย่างนี้ไปจนครบรอบรอบต่อมาอีกก็จะขึ้นโซ่3นะแล้วก็ เราจะ ถักลายกากบาทเนี่ย พอเรามาถักพอ1คอ ตัวหน้าใช่ไหมคะแล้วก็วกกลับมาทำตัวหลังก็จะได้กากบาท1ตัวคราวนี้เราก็ พอ1คอตัวหน้าแล้วก็พอ1คอ หลักหลังทีนี้หลักหลังของไอตัวที่2อ่ะ กับหลักหน้าของตัวแรกเห็นไหมคะว่ามันจะเป็นช่องโซ่เดียวกัน เห็นไหมคะ ว่าไอตัวกากบาทของตัวแรก ไอที่เราถักมา หลักแรกอ่ะ กับหลักที่2ของตัวที่2นะมันจะใช้ ช่องโซ่เดียวกันอยู่นะคะ มันทำแบบนี้ค่ะมันเลยทำให้ได้ตัว x ไอตัวกากบาทนะกลายเป็น5ตัวใช่ไหมรอบก่อนหน้านี้เนี่ยได้มาแค่3ตัวใช่ไหมคะพอเราทำแบบนั้นน่ะคือมันจะมีช่องซ้ำกันอยู่ นะอันนี้ก็จะซ้ำกันอยู่แบบนี้ ก็จะได้เพิ่มมาเป็น5ตัว รอบต่อมานะคะก็คือโซ่3นะแล้วก็ถัก กากบาทกากบาทพอมาถึง ตัว กากบาทตัวที่3อ่ะก่อนจะทำกากบาทตัวที่3เราก็ต้องถัก พอ1คอลงไปในช่องใหญ่1ครั้งก่อนแล้วก็ถักกากบาทแล้วก็พอ1คอลงไปในช่องใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะทีนี้ก็ถักกากบาท เหมือนเดิม เหมือนกับ รอบก่อนหน้านี้ นะ จากนั้น นะคะจากนั้นเนี่ย มันจะมาถึงรอบนี้แหละเริ่มต้นด้วยโซ่3แล้วก็ได้กากบาททั้งหมด1 2 3 4 5 6ตัว นะคะ เพราะว่า เราเพิ่มไอ้ตรงนี้แหละพอ1คอลงไปในช่องใหญ่นี่แหละ2หลักทำให้ รอบ นี้เนี่ยมันเลยได้ตัวกากบาทเพิ่มมา1ตัวจากการที่เราเพิ่ม2หลักอันนี้ นะคะ คราวนี้นะคะตั้งแต่ รอบนี้นะ1 2 3 4 5 6 6นะคะ ขึ้นไป6รอบเนี่ยก็จะถักเหมือนเดิมเลยไม่มีเพิ่มอะไรแล้วนะคะ พอมาจนถึง รอบตรงนี้เดี๋ยวขอนับก่อนจำไม่ได้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16รอบที่16จะมีการลดหลักนะ ถักเหมือนเดิมนะ ขึ้นต้นด้วยโซ่3แล้วก็กากบาทกากบาทมาแต่พอมา เนี่ย เราจะถักลดนะคะโดยการถักลงไปในช่องใหญ่เลย เป็นการถักพอหนึ่งคอแบบลดนั้นรวบห่วงนะคะเห็นไหม ว่ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่ นะก็คือ ถักรวบห่วง แล้วก็มาถักพอหนึ่งคอลงไปในช่องใหญ่นี้ แล้วก็กากบาทกากบาทเหมือนเดิม ที่ทำอย่างนี้นะคะเพื่อจะลด ให้รอบต่อไปเนี่ยเหลือ กากบาทเพียงแค่5ตัว1 2 3 4 5นะ เพราะว่ามันจะทำให้หมวกเนี่ยมันกระชับกับศีรษะมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ลดเนี่ย มันจะดูหลวมอะค่ะเวลาใส่แล้วมันจะหลวมเราก็ต้องลดนะเพื่อให้มันกระชับกับศีรษะเรามากขึ้นนะคะพอรอบนี้ผ่านไปแล้วนะคราวนี้นะคะ เราจะถัก โซ่3ทุกรอบนะขึ้นต้นด้วยโซ่3หมดนะ โซ่3คราวนี้นะคะเราจะถักพันอ้อมหน้า ถักพันอ้อมหน้า2หลัก พันอ้อมหลัง2หลัก อ้อมหน้า2หลักอ้อมหลัง2หลักอ้อมหน้า2หลักนะอ้อมหลัง2หลักมันจะถึงตรงนี้พอดี ที่เราเคยพันอ้อมหลังอยู่ทุกทีอะนะ โอเค มันก็จะเกิดเป็นลายแบบเนี้ยขึ้น ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าลายอะไรนะคะ ก็จะถักแบบนี้นะ2รอบนะก็คือรอบนี้กับรอบนี้ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะไอ้นี้ก็คือเป็นการถัก เก็บริมนะคะจริงๆจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้ก็คือทำเพื่อจะให้ดู สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะ ก็คือเป็นการถักแบบเหมือนที่เคยสาธิตกับถักรองเท้าคู่สีขาวคลิปก่อนหน้านี้อะค่ะก็จะนะเหมือนกับถัก จิ้มไปข้างเขาเรียกอะไรถักเหมือนถักถอยหลังอะนะคะก็อาจจะลองไปดู คลิปที่เป็นการสาธิตการถักรองเท้าคู่สีขาวก่อนหน้านี้ได้นะก็คือ ริมรองเท้านั้นกับริมหมวกนี้ก็คือจะถักเหมือนกันนะคะอันนี้คลิปนี้เป็นการอธิบาย วิธีการถักนะคะที่จะถักขึ้นมา จะ เหมาะกับคนที่ถักโครเชต์เป็นอยู่แล้วนะคะ น่าจะเห็นภาพนะคะว่าหมวกใบนี้เนี่ยถักขึ้นมายังไงสำหรับ คนที่ ฟังยังฟังไม่เข้าใจว่า ยังไงนะคะเพราะว่ามันก็ถ้าคนมือใหม่เนี่ยอาจ จะดูไม่ค่อยออกนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าถักยังไงเดี๋ยวจุ๋มก็จะสาธิตวิธีการถักให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าคลิปนี้ก็คือมาอธิบายก่อนเผื่อว่าคนที่ มีความ ชำนาญการถักอยู่แล้วนี่นะคะก็สามารถที่จะเอาไปถักได้ก่อนนะคะก็จะสำหรับคนใจร้อนนะคะโอเคคลิปนี้จุ๋มก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ